เออเราไปหันตู้โฟมก็ได้หันข้าวมาตั้งไว้ตั้งใส่เข้าไปใส่ กินเข้าไปเอาเหล้าเข้าไปที่ก็ตั้งเป็นกระทงปักธูปดอก
มันไม่เคยยุ่งกับตรงนี้ผมเอง
ครับเอาเข้าไปสุด
ใช่ไหม
ได้แล้ว โอเค เอา ได้ อันนี้มันจะปังแล้ว
จริงๆผมก็อยากให้ใส่ให้เห็นเลย
มันก็เห็นมันสวยมากเลยตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่รู้
ตอนนี้ลงสีแดงใช่ไหม
เดี๋ยวดีๆก็เพิ่มมาเอา
ดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็รู้แหละตัวนี้
นี่เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เขียนไหม เขียนว่า ทำนี่ไม่ได้ดูต่าง แต่ถ้าลงคนขาวลงสีแดงสวยนะ
ขึ้น
ขึ้นสีแดงสวยแน่เลย
ไม่ติดไฟนะแบบต้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยคลิป ที่
ที่กลุ่มเฟซใน
ใช่ในเฟซอาจารย์
ทุกทางเลยใช่ไหม
ก็แชร์ไปว่า อยากเองก็แบบเฮ้ย ไอ้ที่ใช้มันใหญ่มากเลย
ส่งมาผมไม่ร้อนด้วย ปล่อยคลิป
เดี๋ยวคลิป
ที่พี่เปิดไปหาเลย ผมจะเห็นเลย
เออ ใช้ Google Drive แบบบอกได้ไหม
เป็น
ต้องใช้ สมัครไม่ฟรีสมัครฟรีโหลด มี Wi-Fi
คืออะไรนะ
มันเป็นโปรแกรมฝากไฟล์ที่ผมเคยให้คุณดูที่มันชัดๆอะ มันเป็นที่ฝากไฟล์สมมติว่าผมส่งไฟล์ให้คุณแชร์มาสมมติว่า100 เมก พอคุณเปิดอะได้แค่10 เมกมันโดด
อ๋อไม่ค่อยชัดเลยใช่ไหม
ในใช่ใช่ก็เลยแบบว่าเออถ้าเกิดไฟล์ที่ถ่ายอย่างเงี้ยถ้าแนะนำให้ส่งแบบฝากไฟล์แล้วก็ส่งลิงก์มา แล้วผมโหลดบนคอมแล้วมันจะชัดมาก
อืมแล้วหมายถึงซูมปุ๊บ
แต่
มันแตก
ใช่เพราะมันเป็นไฟ
โทรศัพท์มันแตกนะ
ใช่เพราะว่าไฟทุกอย่างมันแสง
ต้องจับของตัวเองโทรศัพท์ตัวเองแล้วส่งของขวัญให้คนอื่นมันไม่ชัดแล้ว
อันนี้ได้ ไม่เวลาเราดูของเราชัดถูกป่ะแต่เวลาของคนอื่นมันโดนบีบ
ใช่ มัวเลยอ่ะ เวลาซูมแล้วภาพแตก
เดี๋ยวบอก ทำไมชูสองนิ้วอะครับ ชูสองนิ้ว สอง ว่า ใช้ชื่อชูไว้ชู ก้มหน้าก้มหน้าลงแล้วชูสองนิ้ว
มันจะได้ชูได้
อาจารย์หยุดก่อนพักหนึ่งจะได้สู้
เจ็บไหมครับ
ยิ้มยิ้มไม่ได้นะตอนนี้ เพราะว่าอาจารย์หยุดนะอยู่
ก้มหน้าลงชูสองนิ้วเหมือนเดิม โอเคค้างไว้ก่อนนะ
เล่นโทรศัพท์ด้วยชิว
ก็มีนะเคยมีผู้หญิงมาสักเสือคู่ลูกใหญ่เลย นั่งชิวเลยแหละชูสองนิ้วยกชูเองเลย
พวกผมนั่งกุมขมับ
ตัวนิดเดียวจะได้เล็กนี้แหละ นะโอ้โหผู้หญิงชอบมาสักเสือกับเรา เยอะผู้หญิงเดี๋ยวดูรูปไปที่แตะ
ต่อไปคือผลจะทำยังไง
เดี๋ยวก็เด้งแหละ เดี๋ยวก็เด้งเลย
จะเห็นขึ้นจะต้องสักของแบบนี้
ต้องสักไอ้นู่น ทีนี้
อืม
นี่พี่ใส่นานยัง
ครับ
แรกไม่ชอบ
อืมปีที่แล้ว
ใส่นานละ
ปีสองปีมั้งอาจารย์ให้มา
ถึงนานแล้ว
จำไม่ได้
ไม่ขาดด้วย
มันยังไงก็ไวอยู่ดีแหละหมดน้ำมันอ่ะ
ก็เอาไปให้หลานใส่เนี่ย
อืมแล้วกัน
ใช่
ใช่
หลานเด็กมันชอบเห็นร้องไห้นอนไม่หลับ
เด็กๆอาจจะเห็นเยอะเป็นปกติ
เพื่อนผมมันเอาไอ้นี่มาเข้าบ้านสะพาย เอาสะพายเข้าบ้าน
อืม เข้าใจ อืม ตาก็ชอบเล่นกับเด็กเลย
ครับ
ตาชอบเล่นกับเด็ก
ไม่รู้หลานเดี๋ยวร้องเดี๋ยวยิ้มอะไรผมไม่รู้
ถ้าเราสักน้ำมันพรายอย่างเงี้ยไอ้น้ำมันเงี้ยแล้วไอ้
อันนี้น้ำมันว่าน
น้ำมันว่านถ้าสักแล้วถ้าเอาไปสักสีทับได้ไหมครับ
โอ้โห
ไม่ได้
ก็เอาสายไหนก็เอาสักสายหนึ่งนะ อันนี้มันเป็นน้ำมันว่าน น้ำมันว่านก็เอาว่านนี่แหละมาหุงมาเคี่ยว แล้วก็พอได้น้ำมันแล้วก็เอา
อ่ะ
ของเรามีน้ำมันเยอะมากเรามีหลายสไตล์ เยอะ
เหมือนไม่เจ็บเลยเนี่ยนิ่งมาก
คิว
เลยก็จะไม่ออกนะ
เข็มนี้มันทู่
เอาเข็มทู่
มันเป็นเข็มปุ่ม เอาเข็มปุ่มให้มันจะได้ไม่ต้องเจ็บมากเพราะหลายจุด
กินข้าวก็หายเจ็บแล้ว เนาะ
หลายจุดหลายจุดมันจะระบมเยอะต่อให้มันจุดวันน้อยๆก็เถอะ
เฉียดแล้ว
เออมีสองคนมีสามคน เดี๋ยวจะถ่ายตอนครูปลุก
ลงเลยครับ
เลย ปลุกสามคนเลย
แล้วพี่เราไปถ่ายคลิปมาแน่
ใช่คือเอาไปต่อเอาไปใส่ในนั้นอ่ะ
สวย ใช่สวย
คือพี่ว่ามันขาดอยู่ก็เลยอยากได้อีก
เปิดต้นคลิปมาผมก็นี่ไง
เนี่ยต้นคลิปก็แบบนั้นเลยอาจจะแบบมีเติมเข้าไปนิดนึง
สวยเลยอ่ะ
คือให้มันแบบ คืออัลกอริทึมของ AI หรืออะไรทุกอย่างตอนเนี้ย4 วิแรกต้องน่าสนใจต้องดูใช่ป่ะคือเราเปิดมาเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ อย่างที่เปิดมาทีแรกเปิดมาปุ๊บ
น่าดู เออกูว่าน่าดูเลย
ขึ้นเลยบอกก็สงสัยเอ๊ะอะไรวะเนี่ยดูต่อเนี่ย
เออ ใช่ใช่อันนั้นคือ
เขาเอะก่อนเนี่ยเอะใจก่อน
เพราะตอนแรกอะจะเอาขึ้นมา สวัสดีครับอาจารย์เธอแบบไม่เอาเฉย
คนไม่ค่อยสนใจ
มันเกี่ยวอะไร
ปกติ เหมือนคนทำการตลาดใน TikTok ออนไลน์ที่
ๆ
ทำหาเงินอยู่นะใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเอาเล็บทาให้น้องอยู่ก่อน
พี่ดูอะไร
ถ้ามาก็แปลว่าไม่โอเค เชื่อ
เดี๋ยวเชื่อมใช่ อืม มันเล็กหน่อยเหมือนกัน